มาแล้วจะสรุปหวยไทยนะทุกคน ตามนี้เลยนะจ๊ะ วัดดวงกันไปเลย ใครอยากชอบตัวไหนเด่นตัวไหนที่คุณยายไม่ได้ทาสีลงสีไว้ก็ชอบตัวไหนก็จัดไปนะจ๊ะ แต่ที่ที่วงไว้ก็คือมันเข้าแต้ม มันเข้าแต้ม แต้มบนแต้มล่าง มันเข้าแต้มนะจ๊ะ แต้มสามตัว ใครชอบอันไหนก็จัดไปนะจ๊ะ ลงให้แล้วนะจ๊ะคุณยายพารวย ช่วยกดติดตามให้คุณยายด้วยนะคะ เวลาคุณยายลงคลิปจะได้เห็นกันนะจ๊ะ ขอให้มันหมานนะวันที่สิบหกนี้ทุกคน รวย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 กันทุกคนนะจ๊ะ คุณยายซื้อไว้แล้ว คุณยายซื้อไว้แล้วร่างลอตเตอรี่ โอเคตามนี้เดี๋ยวเราจะรวยไปด้วยกัน รวยรวยรวยจ้ะทุกคน